ขอสุขภาพขอการค้าขอร้านลูกสาวตอนนี้อากงอยู่ที่ร้านลูกสาวให้เต็มที่
ใจดี
ที่อากงครับ รถที่จะมาเจิมเนี่ยจะให้ลูกสาวคนนี้เขาขับประจำ
คนแหละค่ะ
ขับทุกคนแต่
ขับคนในบ้านเลยค่ะ
ของเขา
ของ ขวัญ แต่งงานหรือ
เดี๋ยวจะขอใหญ่กว่านี้ค่ะถ้าขอแต่งงาน
รถไม่พอแล้วรถไม่พอ
10 ล้อใหญ่
เฮียไม่ใช้
ใหม่
สาธุอากง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อากงครับรถคันนี้ผมอยากให้อากงเนี่ยเขียนฮู เขียนฮูใส่ไว้ในรถด้วยแล้วก็ไปเจิมในรถด้วยครับเอาเงินเอาไปเลย
งานที่ไปต่อเลยครับ
เอา
ให้เฮีย
ก็คือว่ารถเนี่ยผมอยากให้อากงชูไก่วูผมจะเก็บไว้ในรถด้วยแล้วเดี๋ยวแค่อากงเจิมแล้วการเจิมเนี่ย แล้วถ้าเกิดเจิมเสร็จเดี๋ยวผมขออนุญาตในการ
ล้างออก
ล้างออกด้วยเพราะไม่งั้นผมเคยวางไว้มันติดสีเลยอ่ะอากง อนุญาตนะครับอากง
ได้
ได้ครับขอยังไงอากงช่วยออกฮูให้ผมหน่อย
กระบี่
ขอฮูไปเจิมก่อนไปเจิมต้องสตาร์ทรถไหมครับอากง
เดี๋ยวหัวออกก่อนหัวออกก่อน
เลย
แม่เอาหัวออกก่อน
เดี๋ยวเอา
จับกระเป๋าให้อากงหน่อย
ขยับนะครับ
อ่ะหมาย39
คันไหน
คันนี้
คันนี้เชิญเลยครับคันนี้
สตาร์ทรถ
ต้องสตาร์ทรถไหมครับ
ครับผม
ต้อง
หลบทางนะตรงหน้าครับหลบทางให้ตรงหน้าครับหลบทางด้วยนะครับหลบทางด้วยนะ
ไปสตาร์ทรถก่อน
ดังปุ๊กเลยได้ยินอ่ะ
เอากุญแจอยู่นี่ เอานี่ไปในรถก่อน นี่กุญแจอยู่นี่เหยียบเลย
โอเค
เปิดไฟ
เดี๋ยวรอพูดกันหน่อย
เปิดยังคะ
เปิดแล้ว อันนี้ เพิ่งออก เมื่อวาน
ต้องเปิดไว้
แกะยัง
นี่โอ้โห รถอากงหงอเหน่ง เชงเฮงรวยรวย หงอเหน่งตือโป๊ยไก่เนี่ยโอ้โหรถนี้ มีแต่เฮง โอ้โหโอเคนะสวย
พิเศษเลย
ไม่แต่ถ้าอย่างเงี้ย
ทำพิเศษให้เลย สวยมาก ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนล้างแล้วเนี่ย
มา
เงิน
เงิน เงินอันนี้เงินมีเงิน
มีเหรียญนั่นเนี่ย
เหรียญเงินเหรียญเงิน
นั่นเหรียญทองที่เฮียเหรียญเงินก็ได้
เหรียญเงินเหรียญทอง
เหรียญทอง สวยมาก
ทั้งหมด ทั้งหมด
อันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้ง่ายเอาที่รถจัดการ ปิดเครื่องก็ได้ปิดเลยก็ได้ลูก ปิดเครื่องก่อนก็ได้
จะได้เงินเยอะๆนะคะ
สาธุสาธุ